สวัสดีครับ ขอนำเสนอโปรแกรมการจัดการการฝึกอบรม ในรูปแบบ 3 step ชุดที่ 1 ประกอบไปด้วยการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ หลังจากนั้นแล้วก็จะมาเรียนรู้ด้วยการพบปะวิทยากรหรือโค้ชใน Classroom ซึ่งอาจจะเป็น In-house Classroom หรือ Virtual Classroom ครับ หลังจากผู้เข้าการฝึกอบรมได้เรียนจบแล้ว ก็จะมีการบ้าน ซึ่งผู้เข้าเรียนจะสามารถสร้าง commitment ของตัวเองขึ้นมาครับ ว่าจะนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงของตัวเองได้อย่างไร ให้เวลากับผู้รับการอบรมนำไป practice ฝึกฝนตามสิ่งที่ตัวเอง commit สักระยะหนึ่ง ประมาณ 2 สัปดาห์ ก็จะมีการติดตามผลครับ รูปแบบการติดตามผลก็สามารถเป็นเรื่องทีม HR ภายในองค์กรเป็นผู้ติดตามเอง โดยสถาบันก็จะเป็น consult ให้คำปรึกษาในวิธีการติดตามผลที่ดีครับ <coughs> หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่อยากให้สถาบันเป็นผู้ดำเนินการติดตามผลให้ สถาบันก็จะมีบริการในจุดนั้นครับ ผู้เรียนที่ได้เรียนแบบ 3 step นี้จะทำให้ผู้เรียนได้ปรับพื้นฐานการเรียนรู้ด้วยวิดีโอออนไลน์ก่อนครับ เป็นการเรียนรู้ในความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรนั้นๆ ในหนึ่งหลักสูตรอาจจะมีความรู้พื้นฐานอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องก็ได้ ในช่วงเวลาเรื่องละประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะเตรียมตัวเองก่อนเข้ามาเรียนรู้ใน Classroom หรือ Virtual Classroom ได้ ก็จะทำให้เวลาที่ใช้ใน Classroom นั้นเป็นเชิงของการปฏิบัติ หลังจากนั้นแล้วก็จะเกิดมุมมองแนวคิดใหม่ๆ เพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติด้วยตัวเขาเองได้ และก็จะมีการติดตามผล การติดตามผลก็เท่ากับยืนยันว่าสิ่งที่ผู้เรียนได้รับและก็เอาไปใช้นั้นเกิดเป็นผลลัพธ์ขึ้นมาจริงๆ หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เรียนไปในเรื่องอะไร ก็จะมีการสรุปรายงานว่าผู้เรียนส่วนใหญ่เลือกหัวข้ออะไร และก็จะนำไปใช้อย่างไร ก็จะสรุปให้กับผู้บริหารได้รับทราบว่ากลุ่มผู้เรียนกลุ่มนี้เกิดผลลัพธ์หลังการอบรมเป็นอย่างไรครับ